อืม
มาพบกันกับน้องเบสศรัญญาค่ะ วันนี้ก็ มาอาบน้ำสระผมเช่นเคยค่ะ นี่นะคะยิ้มหวาน คุณแม่ก็ ถ่ายรูปยิ้มลูกก็ยิ้มเป็น <laughs> คุณพ่อกำลังสระผมให้อยู่นะ
อืม ครับ
อารมณ์ดี
อืมอารมณ์ดีตลอด
<laughs> ยิ้มหวาน เดี๋ยวค่อยอาบน้ำนะลูกเนาะ สระผมก่อน
อืม สระผมนวดผมก่อนนะลูกนะ
นานนานนานอยากจะเล่นน้ำ
อย่า อยากเอาแขนออกมา
อะไรคะ จะพูดอะไรคะ แต่ข่าวว่าพูดเก่งแล้วนะเนี่ย อะไรคะ
เรียกพ่อเรียกแม่ได้แล้ว อืมอย่าเพิ่งเอาออกมาลูกเนี่ยล้างหน้าก่อนล้างหน้าก่อน
อ่ะล้างหน้าให้คุณพ่อล้างหน้าก่อน
ล้างหน้าก่อนนะ ล้างหน้าก่อน
ล้างหน้า
ล้างหน้าก่อนล้างหน้าก่อน อืมล้างหน้าก่อนล้างหน้าล้างตาก่อนอย่าเพิ่งเอาแขนออกมาลูก
ล้างหน้าก่อนนะลูกแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งค่ะลูก
อย่าเพิ่งเอาแขนมา โอเค
อ่ะไปเดี๋ยวไปเช็ดผมกันนะคะ
อ่า โอเค ไปจะ
ค่ะหลังจากสระผมเรียบร้อยก็จะมาเช็ดผมเช็ดหน้ากันนะจ๊ะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยอาบน้ำลูกไหนคุณพ่อเช็ดผมก่อน
นี่โดนเล็บนี่
ไหน
นี่เป็นรอยเลย
อุ้ย เป็นรอยเลยอ่ะ